ค่ะวันนี้เราจะมาทำซอสเย็นตาโฟกันนะคะแม่ขุนทองก็มี เต้าหู้ยี้นะคะเป็นกระปุกไว้นะคะแบบนี้จะ350 กรัมนะคะตัวนี้นะคะทั้งกระปุกนะคะทั้งน้ำด้วยแล้วก็ตัวเต้าหู้ยี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมไทยนะคะคัดออกมาแล้วนะคะไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ40 กรัมนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งจินดานะคะแม่ขุนทอง หั่นเป็น ท่อนเล็กๆไว้นะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำอุ่น แล้วก็ส่งน้ำขึ้นมานะคะคัดเอาเม็ดออกให้ได้มากที่สุดนะคะ แบบนี้นะคะ20 กรัมนะคะ มีรากผักชี3 ราก นะคะ มีน้ำตาลทรายแดงส้มสายชู แล้วก็มีนะคะเราจะมีเผือกต้มนะคะแม่ขุนทองมีเผือกอยู่180 กรัมนะคะเผือกแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ250 ml นะคะ เอาต้มรวมกันให้เผือกนะคะต้มให้เละเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นนะคะตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาปั่นเครื่องกันนะคะ ก็ ทยอยใส่รากผักชีลงไปนะคะ ใส่กระเทียมไปนะคะ ปั่นทีละน้อยนะคะอย่าไปปั่นทีละเยอะนะคะ ใส่พริกไปนะคะ ใส่ตัวเต้าหู้ยี้นะคะ เราก็ทยอยใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อไปนะคะ ผสมกันไปแล้วก็ปั่น นะคะเดี๋ยวเผือกก็เดี๋ยวค่อยปั่นสุดท้ายเอานะคะถ้าน้ำมันน้อยเราก็เอาน้ำจากเผือกใส่นะคะ ผสมปนเปกันไปนะคะ ค่อยๆปั่นไป นะคะตัวนี้ปั่นออกมานะคะปั่นไปเรื่อยๆนะคะทั้งเผือกยีเผือกนะคะพริกกระเทียมรากผักชีนะคะ รวมกันหมดแล้วนะคะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะมีสูตรใต้คลิปไว้นะคะเดี๋ยวเราก็มาเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็ปรุงรสกัน เดี๋ยวก็จะได้สีแดงจากพริกด้วยนะคะสีแดงจากเต้าหู้ยี้ด้วยนะคะเสริมกันนะคะ ก็เก็บไว้ได้นานเลยนะคะสูตรนี้ เพราะเราทำสะอาดทุกขั้นตอนนะคะเผือกก็ไปต้มให้เละเลยนะคะ ตัวพวกนี้เราก็มาเคี่ยวไฟด้วยนะคะ ทุกอย่างเริ่มร้อนแล้วนะคะแม่ขุนทองก็จะใส่ เกลือไปแล้วก็ใส่น้ำส้มใส่เปรี้ยวไม่พอนะคะเราก็สามารถที่จะเติมได้นะคะไม่มีสูตรตายตัวนะคะเอาตามที่เราชอบเลยบางคนชอบรสชาติแบบไหนก็ จัดไปเลยนะคะ อันนี้จะรสจัดนิดนึงก็จะเผ็ดนะคะถ้าคนไม่ชอบเผ็ดก็ ลด ปริมาณพริกลงก็แล้วกันนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะคะเพิ่มรสได้หมดนะคะทุกอย่าง ถ้าส่วนผสมมันข้นเกินไปก็สามารถที่จะเติมน้ำได้นะคะ เราก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟได้นะคะ ทำข้าวผัดรถไฟนะคะตัวนี้นะคะ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแทนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จิ้มอาหารทะเลอย่างเงี้ยได้นะคะ ค่ะแล้วก็เคี่ยวซอสเย็นตาโฟมาได้ประมาณ20นาทีแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เย็นตัวนะคะ แล้วก็บรรจุลงขวดนะคะ ตรงนี้นะคะปล่อยให้เย็นบรรจุลงขวดนะคะแล้วก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากเลยนะคะใครจะปรุงรสเพิ่มอะไรไม่ได้ผิดอะไรนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปทำเมนูต่างๆนะคะไปจิ้ม กับลวกจิ้มอะไรได้หมดนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะซอสเย็นตาโฟของเราพบกันคลิปหน้าค่ะ